สวัสดีครับเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม ยามมื้อเช้านะครับ ออกมารดน้ำพืชผักสวนครัวครับผม ออกมารดน้ำอยู่หน้าเนาะครับ นี่ครับผม ผักเข้า จะเป็นผักคะน้าครับผมนี่ครับ ยามมื้อเช้าก็สิอากาศ เย็นจักหน่อยเด้อครับผม ยามเช้าอากาศเย็นแน่จักหน่อย มื้อนี้เลยออกมารดน้ำผักเนาะครับ บางมื้อเนาะครับหนาว หาลังมื้อหนาวเนาะครับ วันนี้ก็บ่ได้ออกมารดน้ำให้เขานะครับ วันนี้ก็เลยออกมา รดน้ำให้เขาจักหน่อยนะครับมื้อนี้ นี่ครับอากาศ บ้านเฮา อากาศยามมื้อเช้าครับผม นี่ตักน้ำก่อนครับ เออ จักบัวนะครับผม ไปบัดนี้เฮา ตักน้ำขึ้นไป รดน้ำผักจัก สองสามบัวเนาะครับ หาทางเที่ยก็อาจสิเกิน นี่ครับผม เฮารดน้ำ ผัก เบี้ยผักน้อยเนาะครับ เบี้ยผักน้อยก็มี เบี้ยใหญ่ก็มีเนาะครับผม นี่ครับผมข้างนี้สิเป็น เบี้ยผักน้อยครับนี่ครับ นี่ครับผม ทางนี้สิเป็นเบี้ยผักน้อยเนาะครับ ทางนี้สิเป็นเบี้ยผักใหญ่แล้วเนาะครับ ข้างทางนี้ ใหญ่แน่แล้วครับข้างทางนี้ สวนผักนานผักข้าวครับผม ปลูกอยู่ปลูกกินครับ เพราะว่าได้ลดรายจ่าย ในครอบครัว ในการซื้อผักเนาะครับผมนี่ครับ ผักคะน้าครับผม นะครับเอาอีกจักบัวหนึ่งเนาะครับ เอาอีกจักบัวหนึ่ง เอาไปตักอีกจักบัวหนึ่งนะครับ หกโมงกว่าแล้วก็ยัง บ่มีแดดเนาะครับ แดดก็ยังบ่ทันมีอยู่ครับ หกโมงกว่าแล้ว พอดีพอดีอะครับ ระยะช่วงนี้ หนาวกับว่าหนาวหลายเนาะครับ หนาวน้อยหนึ่งครับผม หนาวน้อยหนึ่ง นี่ครับผม พืชผักสวนครัวเฮาก็สิ มี ข่าตะไคร้ ผักเนาะครับผม เบี้ยผัก เบี้ยผักหว่านใหม่ครับผม ข้างทางนี้สิเป็น เบี้ยผักหว่านใหม่เนาะครับ นี่ รดน้ำจักหน้อยเนาะครับผม ข้างทางนี้ นี่ครับผม เบี้ยผักเฮา เริ่มมี สีเขียวขึ้นมาจักหน้อยแล้วครับผมนี่ครับ เบี้ยผักหน่อยเฮา เริ่มแตกใบขึ้นมาแล้วครับ สองใบหน่อยแล้วครับนี่ สองใบหน่อย ทางนี้สิเป็นเบี้ยผักใหญ่ก็สิเป็นผัก คะน้าเหมือนกันครับผม ผักคะน้าเนาะครับ ข้างด้านนี้ก็สิใหญ่แน่แล้วเฮาก็สิปลูกไว้เป็น หุ่นเป็นหุ่นไปเนาะครับ ปลูกไว้เป็นหุ่น หุ่นน้อยหุ่นใหญ่ครับผม ปลูกแบบต่อเนื่องครับผมให้เฮา มีอยู่มีกินแบบต่อเนื่องนะครับ นี่ครับผม เบี้ยผักหน่อยของเฮา เริ่มโป่งใบขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ เริ่มโป่งใบขึ้นมาแล้วครับผม มือนั้นยังว่าท่าน มีใบขึ้นมาแล้วครับมือนี้ มีใบขึ้นมาแล้วครับผม มาอัปเดต สวนผักอัปเดตหนานผัก ไร่นาสวนผสมนะครับ ว่าไงซ้ำใดแล้วนะครับผม เบี้ยผักหน่อยเฮา นี่ครับผม เบี้ยผักหน่อยเฮา เริ่มใหญ่แน่แล้ว ระยะข้างทางนั่นนี่ก็สิเป็น ผักคะน้า เริ่มใหญ่แน่แล้วครับผม ข้างทางนั้น ทางนี้ก็สิเป็น เบี้ยผักหน่อยเนาะครับผม นี่ครับ มื้อนี้ออกมารดน้ำให้เขาจักหน่อยเนาะครับ บามือมารดน้ำให้เขาครับหนาว <laughs> ยามมื้อเช้าหนาวนะครับ หาลังมือก็บ่ออกมาครับผม หาลังมือนี่ <laughs> หนาวนะครับ บ่ออกมาครับผม นี่ครับผม มารดน้ำผัก ยามมื้อเช้าให้เขาเนาะครับ ระยะนี้ก็สิอากาศ หนาวแน่จักหน่อยเนาะครับผม อากาศยามมื้อเช้าเฮาก็สิหนาวแน่จักหน่อย แต่ว่าตอนนี้เนาะครับ เริ่มสิบ่ค่อยหนาวแล้วครับผม ระยะตอนนี้ เริ่มสิบ่ค่อยหนาวแล้วครับ เริ่มดีแล้วครับตอนนี้ <laughs> มาได้ครับออกมาหดน้ำให้เขาได้ เริ่มดีเนี่ยแหละครับตอนนี้ เพราะว่าอากาศเฮา เริ่มดีแล้วครับตอนนี้ เริ่มสิบ่ค่อยหนาวแล้ว <laughs> พอดีเลยออกมาหดน้ำให้เขาได้เนาะครับผม นี่ครับ กำลังสวยกำลังงามครับผม สองหุ่นเนาะครับ สองหุ่นปลูกไว้ ทางนี้ก็ เริ่มจะโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วครับ ทางนี้ก็ เด็กน้อยอยู่ครับนี่ ทางนี้ยังเด็กน้อยอยู่ มีใบสองใบแตกออกมาแล้วครับนี่ ทางทางนี้ มีใบสองใบแตกออกมาแล้ว มื้อนี้ก็เลยมารดน้ำให้เขาเนาะครับผม พาเพื่อนๆออกมา ชม บรรยากาศไร่นาสวนผสม ชมสวนผักของเฮารดน้ำให้เขานะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เขามารับชมครับผม ที่เขามา ให้ความสนใจเขามา ติดตามนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดถูกใจให้น้ำด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับ มื้อนี้ออกมารดน้ำผักพืชผักสวนครัวเฮาปลูกไว้หน้าครับผม เป็นผักคะน้าเนาะครับผม ขอบคุณครับผม